ผู้รู้อันนี้ก็รู้แบบธรรมชาติให้มันหยุดรู้ก็ไม่ได้วินาทีหนึ่งกูก็ไม่ยอมเพราะเขาเป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ของใครถ้ามันไม่ใช่ธรรมชาติก็บอกมึงหยุดสิหยุดสิอย่ารู้อย่ารู้บอกมาได้ไปวินาทีหนึ่งก็บอกไม่ได้มันก็รู้อยู่ตลอด เพราะอะไรเพราะเขาเป็นธรรมชาติใครเข้าถึงวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะ จะรู้จักว่า อันนี้มันเป็นธรรมชาติจะง่ายขึ้นปฏิบัติธรรมเรื่องจิตจะง่ายขึ้นที่สุดเลยสอนปุ๊บจะบรรลุปั๊บพวกนั้นเพราะอะไร เพราะเขารู้ว่าจิตเป็นธรรมชาติ วิญญาณเป็นธรรมชาติแต่ผู้รู้ตัวนี้เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่ไข่ไม่ใช่ของไข่มาถึงตรงนี้เลยจะสอนปั๊บก็บรรลุปั๊บ นั่นแหละเพื่อจะว่าพวกได้อรูปฌานนี่สอนง่ายก็ได้รูปฌานรูปฌานก็สอนได้อยู่แต่ผู้ได้อรูปฌานนี่ยิ่งสอนง่ายเลย ในประเทศเรื่องของจิตจิตมันไม่เที่ยงเหตุว่ามันไม่เที่ยงมันไม่เที่ยง จิตหรือวิญญาณตัวนี้เป็นสภาวะธรรมชาติ ที่มันปรากฏขึ้น ไม่รู้ก็ไม่ได้พยายามดับผู้รู้ตัวนี้ดับไปดับไปเป็นอากินจัญญาจตนะมันก็ยังเหลืออยู่คือกันไม่มีอะไรเมหน่อยหนึ่งพยังเหลืออยู่กันว่าบ่มีเมหน่อยหนึ่งเมหน่อยหนึ่งไม่มีอะไรเมหน่อยหนึ่งมันก็ยังมีเหลืออยู่นะ หน่อยหนึ่งมันก็ยังเหลืออยู่นะเหลือหน่อยหนึ่งไง มันเหลืออยู่นิดหนึ่งจะให้มันดับจริงๆเนวสัญญาสัญญาก็ดับบ้างรู้ตัวบ้างดับไปบ้างรู้ตัวบ้างดับไปบ้าง เรียกว่าเดวสัญญาสัญบางทีก็สะอาดขึ้นมาไอ้สัญญาตัวนั้นแหละที่ว่าสัญญาเดวสัญญานัสัญญาความจริงก็เป็นวิญญาณนั่นแหละสะอาดขึ้นมา เดี๋ยว บางทีก็มิ่งไปดับไปบ้างก็สะอาดขึ้นมาบ้าง ดี สัญญากับเวทนาสัญญาเวทยิตานิโรธดับสัญญากับเวทนาก็จบเรื่อง จบเรื่องของฌาน ที่เรื่องของปัญญาถ้าไม่รู้ความจริงของมันมันก็ไม่ได้ก็ต้องรู้ความจริงของมันว่าอะไรก็ตามสิ่งที่รู้ที่มันเป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูถูกเห็นถูกสังเกตการมันเหลือแต่ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้เท่านั้นมันไม่มีอะไรหรอกโลกอันนี้เด้อว่าอย่างนี้ดอก นี่ ถ้าเหลือผู้รู้แบบ รูปฌานแบบฌานสี่ มันรู้ซื่อๆอยู่เหลือแต่ผู้รู้อะไรก็ดี บ่มีสิ่งที่ถูกรู้อีกต่างหากได้เป็น เหลือแต่ผู้รู้ตัวนั้นยังใช้ไม่ได้อยู่อะไรก็ดีนะ มันยังไม่มันเป็นยังไงล่ะมันยังใช้ไม่ได้มันรู้เฉยๆแต่มันรู้แบบโง่ๆใช้ไม่ได้เหลือแต่ผู้รู้รู้ซื่อๆอยู่นั่น จะว่าจริงๆมันก็เป็นวิญญาณัญจายตนะมันรู้อยู่ซื่อๆเหลือแต่วิญญาณ รู้ฌานสี่ มันรู้อยู่ซื่อๆมันก็เหมือนวิญญาณัญจายตนะแต่ว่ามันไม่มีการทำให้มันน้อยลงทำให้มันมากขึ้นพอไปถึงวิญญาณัญจายตนะเนี่ยมัน เอาจับผู้รู้ตัวนี้ว่า พยายามทำผู้รู้ดิให้มันน้อยลงน้อยลงให้มันดับลงดับลงไม่พยายามจะรับรู้อะไรนั่นเลย มันก็เลยกลายเป็นอากินจัญญาจตนะนะพอพยายามทำมันมีความพยายามอยู่ในนั้น เมื่อใดมีความพยายามอยู่ นั่นแหละ มันยังไม่ลงตัว ไม่ตกผลึกพอถึงฌานสี่ตรงนี้มันลงตัวมันตกผลึกนิ่งอยู่เฉยๆโดยไม่ต้องพยายาม ฌานสี่ตัวนี้ก็นิ่ง จ้องเฉยอยู่ โดยไม่ต้องพยายาม พอไปอากาสานัญจก็ไปจึ้งอยู่กับอากาศก็พยายามเข้าไปมีความพยายามต่อ พยายามให้มันว่างซ้ายขวาด้านล่างล่างบนให้มันว่าง พอเข้าถึงวิญญาณอาจารย์จะได้กับวิญญาณตัวเก่านี้เลยตัวผู้รู้อันนี้เลย เนี่ยแต่ว่าเป็นไงล่ะตัวผู้รู้จับตัวผู้รู้อันนี้แบบ พยายามให้มันดับลง พยายามให้มันน้อยลง นี่แหละมันมีสังขารมันตัวสังขารมันประกอบด้วยการหากับการรักษาการหากับไปเรื่อย หากับรักษาไปเรื่อย นั่นแหละมีผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ไปเรื่อยมันไม่ถอยออกมา เมื่อใดมันถอยออกมามันก็กลายเป็นอะไร ถอยออกมาจากผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ถอยออกมาจากกัน ถอยออกมาเป็นผู้รู้ผู้ดูผู้เห็นผู้สังเกตการสิ่งนั้นก็เป็นเพียงสิ่งที่ถูกรู้และผู้รู้นี่มันจะไปทุกข์กับใครผู้รู้ตัวนี้เนี่ย ไม่ทุกข์กับอะไรนั่นแหละเรียกว่านิพพานผู้รู้ตัวนี้เป็นตัวนิพพาน ที่ไม่ทุกข์กับใครไม่ทุกข์กับอะไร เป็นตัวนิโรธเป็นตัวนิพพาน